อ่าก็ สวัสดีครับอยู่กับ locknas นะครับในเกม Terraria นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Terraria นะครับนะครับ ก็นั่นแหละครับ เรามาแต่งตัวละครเลยดีกว่าครับไม่พูดพร่ำทำเพลง อ่าเอาหัวสีนี่แล้วกันนะครับ เอาเอามาเพิ่มนี่อีกเพิ่มอีกนี่แล้วก็นี่ เออนี่เออนะครับ ตาสีตาสี สีน้ำเงินแล้วกันนะครับ skin ผิวอะ ผิวสีขาวขึ้นสักนิดนึงเท่านี้แล้วกันนะครับ เสื้อ เสื้อธรรมดาเสื้อ เสื้อสีส้มๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเขียวทั้งตัวแล้วแม่ง <laughs> มันมั่วนะครับเขียวทั้งตัวแล้วมั่ว ส้มๆเนี่ยเนี่ยส้มๆ ตรงนี้ป่ะตรงเนี้ยเออเนี่ยส้มๆนะครับ เออ แล้วก็เสื้อข้างในนะครับ เอาเสื้อข้างในเป็นสีนี่สีขาวๆนะครับเออ กางเกง สีนี้ดีแล้วรองเท้า รองเท้าน้ำเงินแล้วกันนะครับ สไตล์ดูเลือกสไตล์กัน นักกล้าม อิชะนี่แมวเอานักกล้ามแล้วกันนะครับเท่ดี ตืดตืดตืดเนี่ยแหละนะครับ ซอฟคอโอ้โหซอฟคอเถอะนะครับ ซอฟคอดีสุดแล้วโม เคน่าจะดีพอลืมเลือกทรงผมเลยครับ แมวแมวไม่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  ไม่ ไม่ไม่ ไม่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  ไม่เอาไซตามะไม่เอาไม่ไม่ ไม่ ก็เท่ดีไม่ ก็ซุปเปอร์ไซย่าไปไม่เอา เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไม่ อันนี้ไม่เอา ให้มันให้มันสมกับเป็นนักมวยหน่อย นี่ดีไหม นี่ก็ไม่เอานะครับโอ้นี่ก็ติดติดหัวไปนี่ก็ติดหัวไป นี่ก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็แม่งก็เบจิต้าไปนี่ไม่ใช่นะนี่ก็ไม่ใช่ ทรง โอ้โหไอ้นี่แม่ง เอาใหม่ครับเมื่อกี้มันรู้สึกผ่านอะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ยไอตะเกียสิบเก้าอ่ะสิบเก้า สิบเก้าสิบเก้า มันมีกี่ทรงเนี่ยโอ้โหห้าสิบกว่าทรง สามสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอเคครับ เฮ้ยกว่าจะได้ create เลยตั้งชื่อ ตั้งชื่อว่าอ่า pert นะครับ pert อ่ะชื่อเท่ดี โอเค pert ไปเลยนะครับ pert นักกล้าม โอเคโลกที่ผมเคยสร้างคือโลกจันทร์นะครับ ไม่เล่นนะครับจะเล่นโลกใหม่ เอา medium แล้วกันครับ เฮ้ยจะเล่นจะเล่นภาคใหม่สักทีเล่น Expert เลยเออโลกอะ World สองเฮ้ยชื่อเท่นะ World สอง ถุยตั้งชื่ออะไรดี ตั้งชื่อว่า The Dark The Dark Side The Dark Side <laughs> Will do you join to the dark side <laughs> มาเป็นแบบ อะไรวะตอนตอนที่แบบอะไรอะไอเจไดอะที่มันเจอกับพ่อมันอะ Dark Side I am your father เวลาสามทุ่มนะตอนนี้ แป๊บหนึ่ง เกม สมบัติ Terraria ตกลง เฮ้ยนี่ก็จอใหญ่ไปอะทั้งจอดีสุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ระหว่างรอโหลดนะครับ ใกล้โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ดูเต็มจอไปแล้วกันนะครับ เออการตั้งค่าได้ไหม ตั้งค่ามันในนี้แหละนะครับ Build rate ร้อยแปดสิบ max build rate สามหมื่นแม่งเลยครับ สามหมื่น ตกลง เคโลมาแล้วนะครับแต่แป๊บหนึ่ง วิดีโอ เอาอะไรดี อยากได้ชัดๆนะครับอยากได้ชัดๆอะดูคลิปตัวเองแล้วไม่ชัดเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับปิดไป โอเค มาเล่นกันต่อนะครับไปเลย go to the dark side go to the dark side มาครับ Expert นี่แม่งเล่นยากมากนะครับผมบอกเลยนะครับไปกดสองนะครับ ถนัดถนัดเล่น Minecraft นะครับ มันเลื่อนเลื่อนเอาได้แล้วเนี่ยนะครับ ถนัดที่มันอยู่ข้างล่างมากกว่าครับ กลางคืนนี่เราต้องรีบสร้างฐานป้องกันตัวนะไม่งั้นตายนะครับ เออนะครับ Expert ไอ pert จะตายครับ ไอ pert มึงตัว Expert แน่ ซีรีส์นี่ผมขอตั้งชื่อว่า Terraria Expert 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 นะครับ Expert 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 นะครับอืม นะครับ Expert แล้วมายามก กี่ตัววะ สองสามสี่ห้าหก อ่า อ่าห้าตัวนะครับ มายมกห้าตัว ชื่อชื่อแม่งไม่มีอะไรจะคิดแล้วนะครับ ชื่อเล็ก expert สุดโหดโฉดมากๆ <laughs> expert สุดโหดโฉดมากๆโอ้โหชื่อแม่ง ตรงนี้ถ้าเราขุดน้ำมันจะมีหนอนออกมานี่ดูนี่ครับมีหนอนนะครับ ฆ่าได้นะครับนี่แต่ยามไม่ได้นะครับ ถนัดถนัด ตอนนี้ผมต้องปรับเปลี่ยนมาใช้เมาส์เลื่อนนะครับ control ดีกว่านะครับ อิสลามนะตัวนี้โหด แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นดาบโหดาบมันก็ดาบกากๆตีโคตรแรงนะครับสลามเนี่ยสลามนะครับมันคือสลาม มันคือสลาม ครับ โอเคโอ้สลามเยอะจังนะครับเพราะ Expert Mode ครับ Expert Mode นี่มีเทียบเทียบเท่ากับอะไรอะเทียบเท่ากับคุณเปิดนั่นเลยนะ เปิดอะไรเขาเรียกว่าอะไรไอ เทียนสีเทียน water อะนะครับ มอนโอกาสเกิดอะแล้วของก็ drop เยอะโคตรนะของดี drop เยอะนะครับ โอ้ยเลือดไปละเลือดตู มึงกะละบามึงกะละบาโอเค โอ้แร่ copper นะครับ แร่ copper ก็ไม่แตกต่างจากแร่ธรรมดาเท่าไหร่นะครับ เป็นแร่ที่ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับเพราะเขาไปขุดเหล็กกันเลยนะครับบันนี่ โอเค เราเกี่ยตัดไม้แถวนี้ได้แล้วนะครับผมจะสร้างบ้านแถวนี้นะครับ อืม ขอตัดไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ part นี้นี่ผมกะจะตั้งรกรากก่อนนะครับ ยังไม่ค่อยจนภัยอะไรมากนะครับเพราะมันมันยากนะครับต้องเข้าใจนะว่ามันต้องใช้การปรับตัวนะครับ แล้วผมก็จะไม่ไม่ค่อยเล่นข้ามเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีไปเล่นหลังไมค์มันครับเล่นหลังไมค์แบบโคตรเยอะนะครับอืม เออนะครับ เดี๋ยวก็จะไม่ข้ามฆ่าบอสนะครับฆ่าบอสก่อนนะจะฆ่าบอสโชว์ให้ดูนะครับ Expert นี่บอสนี่บอกเลยว่าโคตรยากนะครับเออ คือภายในหนึ่งคุณอาจจะเล่น คุณอาจจะเล่นฆ่าบอสอีเตอร์โบไม่ได้ภายในหนึ่งวันนะครับ <laughs> พูดจริงนะเนี่ยโอเคเราเอา acorn มาปลูกกันหน่อยนะครับ ปลูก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 ต้นไม้กันปลูกปลูกปลูกต้นไม้กัน ปั่นทำไมจักรยานนะปลูกต้นไม้ดีกว่าเยอะนะครับ ปลูกไกลๆนะครับเพราะต้นแถวนี้ผมจะสร้างบ้าน โอ้ วางไว้นี้นะครับโอ้ต้นไม้เยอะมากเลยแถวนี้โอ้ purple slime ตัวนี้โหดครับ โอ้ green slime ตัวนี้ก็โหดนะครับ วางตรงนี้อีกวางไว้เยอะๆนะครับ ตรงนี้ก็วางนะครับตรงนี้ก็วางนะครับ ตรงนี้ก็วางนะครับ ไอ้พวกหินดินบนพื้นนี่ยังไม่ขุดนะครับรอ รอได้นั่นมาจับก่อนนะครับ ไอ้นั่นไอ้ bug nest นะ bug nest bug nest bug nest ปะ โอ้โลกนี้โลกหลีดนะครับมา มาขุดกันหน่อยนะครับ โอ้ยใช้นี่ครับ achievement ขึ้นเลย อ่า control เออ มี copper ด้วยนะครับ แต่ไม่เอา เอาแค่ lead พอนะครับ เดี๋ยวเราสำรวจโลกสักนิดหนึ่งนะครับ พอเจอยา recoil potion เดี๋ยวผมกลับนะครับ คือคุณจะขุดขุดแร่ในโลกเนี้ยนะครับ ในเขต jungle เหมือนเหมือนคุณอยู่ในโหมด hardcore แบบคุณ คุณไม่ใส่เลยเลยในโหมด hardcore ครับ โอเค แล้วก็บอสนี่ คือจะจะเทียบความถึกนะไม่ได้นะครับ คือคุณเอาชุดแมกมาไปฆ่า skeleton ก็ไม่ได้นะครับ นะครับ ซึ่งคุณจะเอาดาบไนเอทไปตีไม่ได้ คุณต้องฉวัดเฉวียงนะครับ โอ้ผมนี่พูดภาษายังไงวะเนี่ย คือคุณต้องแบบมี อ่า มีความอะไรอะต้องแบบหลบหลีกนะครับ มีความการหลบหลีกนะครับ ไปยืนแท้งอย่างเดียวเนี่ย ไม่รอดนะครับ โหมด expert เงี้ยนะครับ มูลหลอกผมยังไม่เคยสู้สักครั้งในชีวิตเลยนะครับ มาดูกันว่าในโหมด expert ผมจะฆ่าได้หรือเปล่า อุ้ยทะเลทรายนะครับ แถวนี้โหดนะครับ แถวนี้ถือมันเถื่อนนะครับ โอเคเราขุดตรงนี้กัน ไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้นะแถวนี้ ทะเลทรายมีอะไรแค่นี้วะ มาเราขุดขุดขุดนี้กันหน่อย ขุด lead นะครับ slime เยอะนะครับ ถ้าเจอฝนฝน slime นี่ผมตายอ่ะ แพ้แค่ slime ไอ้ heavy นะครับ ดาบหนักด้วยนะครับ เดือดเดิร์ดไป ทำทำมีแค่นี้นะครับ โอ้ไปไปเดินลงไปเดินขึ้นมาเลยง่ายกว่า ตรงนี้มีนี่อยู่นะครับ ชุดจะเอาไปทำชุดได้นะครับ ตัดตัด กี่โมงเนี่ยสี่ทุ่มแล้วนะครับ โอ้อัดมาได้ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยหรือเปล่า ดูดิ ดูแป๊บนึงครับ โอ้อัดมาได้สิบนาทีเองครึ่งชั่วโมงวันพิงนะครับ เดี๋ยวสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งเลิก เออสี่ทุ่มครึ่งเลิกนะครับ นั่นก็เยอะไปสักสี่ทุ่มสิบหรือเปล่า อืม สักแบบผมกำลังเริ่มสร้างบ้านนะครับ แล้วก็เลิกนะครับ ตัดให้ผู้ชมไป เอาเอาเอาชีวิตรอดในคืนแรกให้ได้นะครับ part นี้ เอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ ไอคลิปคลิปคลิปชื่อยอดฮิตนะครับ ที่ ที่เคยที่คนตั้งกันครับ เหมือนกับเพื่อนผมเคยบอกไว้นะครับ อะไรวะ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะเอาเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ เริ่มเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยนะครับ คลิปที่ คนส่วนใหญ่ชอบตั้งนะครับ อืม ผมอาจจะตั้งว่าอะไรนะมาลุ้นลุ้นดูกันนะครับ โอเค อาจจะเป็นเริ่มซีซั่นสองแล้วหรือ อืมพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมาคืนเคงกันเลยนะครับ ชื่อ part นะครับ โอเค ตอนนี้เรามีดินอยู่แค่นี้นะครับ เราก็ เอ้ยเชี่ยเชี่ยอูไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่โหนี่ตีโคตรแรงเลยไปเร็ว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  เด็กเฮ็ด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 เฮ็ดเฮ็ดกินสิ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 กิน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 ว้า ตังไปเลยห้าแปด copper ไม่เป็นไรครับช่างมันแล้วกัน ไอ้แมลงเนี่ยมันชอบฆ่าผมนะไอ้สเบอร์เมอร์นะครับ อีกเปิดโดนตีสองทีตายอ่ะนะครับ โอเค มันกินยังไงอ๋อกินอย่างนี้โอ้ <laughs> โง่โง่นะครับโอเค เรา control กันนะเราจะเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะครับ หากว่าเราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเอ้ยหากว่าใครจะสร้างสักหลังหนึ่ง มันจะเป็นว่าต้องจะเริ่มไม่มีใครจะเริ่มต้นจากหลังคา เริ่มจากบานประตูสนามหญ้าหรือว่าขั้นบันได ก็จะสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง ไม่มีใครจะฮะ อะไรวะ มันชื่ออะไรไอ้ไม่มีใครจะเริ่มต้นจากหลังคา เริ่มจากบานประตูสนามหญ้าหรือว่าขั้นบันไดใช่ไหม หรือว่าขั้นกระได ผมต้องเริ่มสร้างอุโมงค์นะครับเนี่ยอุโมงค์ผาเมืองนะครับแม่ง หนังหนังสุด <laughs> อุโมงค์ผาเมือง เป็นหนังนะอุโมงค์ผาเมือง ปุ๊บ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  จึ๊บโอเคอุโมงค์ผาเมือง โอเคเราจะสร้างบ้านใหญ่เท่านี้นะครับ ถึงริมนู้นนะครับโอเค ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเราไม้มาวางเลยแล้วกัน เราเริ่มวางจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงจุดเกิดเราอยู่แถวนี้ใช่ไหมมาวางเลย ไม่วางเอาวางแล้วนะครับ เอาผมอาจจะต้องขังตัวเองในคืนแรกนะครับ หากล่องก่อนนะครับกล่องเออใช่ลืมเลย มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดดีว่า ทะเลทรายโหดมากนะครับภาคนี้ โอ้ยโหนี่มันอะไรเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ผู้ชมนี่คงโคตรมืดนะครับ อ๋อเมื่อกี้กระต่ายโดดลงไป โอ้ อืม เอาลีดเอานี่มาวางดิวางเป็นแผ่น วางเป็นที่ดีกว่านะครับ ถือเหรียญนี่ผมแป๊บนึงนะ setting แป๊บนะครับ Map Control Achievement ไม่ไม่ไม่ Setting ดิวิดีโอนะครับ นี่คืออะไร ห้าสิบสองเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ Lightning ไว้ก็ ไว้ก็ไว้ก็น่าก็สว่างดีนะครับ โอเค โอ้ แต่ไว้มันดูมันดูแบบมันดูกากไปอ่ะมันดูแบบ ภาพกากนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็ใกล้มืดแล้วกระต่ายนี่ปล่อยให้มันตายมันอยู่ในนั้นไปจนตายแล้วกันนะครับ เจือกเดินลงไปเองนะครับ เออผมจะเจอกล่องไหมเนี่ย ผู้ชมยังเห็นอยู่ไหมเนี่ยผมผมขอคราฟทอสมาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผู้ชมไม่เห็นนะครับ เฮ้ยนี่ครับกล่อง รูทออเลยรูทออนะครับ โอเคครับเราเอานี่มาก่อนกดก่อน กดกล่องออกเออนะครับ เรากลับบ้านเลยดีไหมไม่เอาอะเราเดินกลับง่ายกว่านะครับ มีร่มด้วยนะครับร่มมา ครับว่าใครจะสร้างมีทะเลทรายอาจจะมีพีระมิดก็ได้นะครับ ผมอาจจะได้ของอะไรสักอย่างอาจจะเป็นชุดฟาโรห์ก็ได้ คือหวังชุดฟาโรห์ทุย ต้องแบบของดีๆนะครับ เช่นแบบไอ้ sand sandstorm นะครับ sandstorm หรือว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เราถึงบ้านแล้ว เราผมจะบู๊ในคืนแรกนะครับ โดยการเก็บตังค์มานี่กองให้หมดนะครับ รูทรูท deposit all เลยนะครับ โอเคครับ มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรที่ต้องเอามาบ้าง เอาใส่ไว้ใน console ammo แล้วกัน นี่เก็บไปตรงนี้นะครับ เอา dirt มานะครับ แล้วก็ shuriken แร่นี่นี่เก็บไปครับ โอเค เราจะเริ่มสร้างบ้านกันต่อนะครับ อาจจะมืดนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวปักไฟให้นะครับ ผู้ชมจะมองเห็นไหมผมลองดูในมุมมองผู้ชมดิอ๋อเห็นอยู่นะ เห็นอยู่ อุ้ยอุ้ย อิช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 ตายนะครับ โดนสลามฆ่าตายอนาถไปแล้วครับ เออ Expert มันโหดอย่างนี้นะครับ เออ เดี๋ยว เออ ใช่ ผมต้องไปอัดไอ้นั่นต่อนะครับ คลิปนี้อัดก่อนคลิปที่ผมฆ่านั่นนะ ฆ่า โอแครมนะครับ ผมอาจจะลงคลิปโอคามก่อนนะครับ เพราะว่า โอคามมันน่าจะลงง่ายกว่า อ๋อ ผมเกิดตรงนี้นี่หว่า โอเค ผมสร้างบ้านต่อดีกว่า หากว่าใครจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง มีใครจะเริ่มต้นจากหลังผมก็มองไม่เห็นนะครับ ถ้าผมมองไม่เห็นผู้ชมก็มองไม่เห็นนะครับ control ออก มองไม่เห็น โอเค ตรงนี้น่าจะได้นะครับ โอเค เฮ้ย นี่มันซอมบี้ถือมือซอมบี้นะครับ quick slot quick slot เร็ว เออ มาเราเรามาสู้กันนะครับ ไปเลย ไปเลย ชูริเคน โชริวเคน โอ้โห เกือบตายเลยตู้เอ้ยอย่า ไปเลย โชริวเคน เออ แหมผมนี่บึกบึนนะครับ โอเค ผมวางวนนี้แล้วกันนะครับ บ้านจะเป็นแนว บ้านแนวนี้นะครับ รูปร่างแบบนี้นะครับ มีแค่นี้แหละนะครับ ที่เหลือจะเป็นบ้าน เอ บี ซี นะข้างๆ โอเค มีแค่นี้แหละครับบ้านผม ข้างบนบ้านเดี๋ยวก็จะค่อยวางเพิ่มเติมที่หลังนะครับ เฮ้ย มาแล้วไอ้เจลลี่สลาม โชริวเคน โอ้ โดนสลามตีตาย ซอมบี้โดตังเราด้วยนะครับ โหมด Expert อะนะครับ คงอีกนานกว่าผมจะได้สู้บอสตัวแรกนะครับ มา เกิดตรงนี้นะครับ หลุมศพมาทำไมเนี่ยทิ้งไว้แล้วกันนะครับทิ้งไป โอเค ไปเราไปหาตัวข้างบนนั้นกันดีกว่าครับ มึงมึงมึงอายเอาชักกระตุกแล้วเป็นตาแตนนี่หว่าครับ ช่วยช่วยกันตีเอ้ยแม่งมาเต็มเป็นตีเลย มาทางคณะครับโอ้โห zombie arm ตีที เป็นซอมบี้ที่ถือ zombie arm นะครับไอตัวนั้นอะ quick stack quick stack quick stack เออ เออแม่งหนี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 ไปไกลๆโอ้โห โอ้โหตายคู่นะครับ ทำไมตังค์ผมยังตกอยู่อะผมผมเก็บไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ อุตส่าห์ quick stack ไปแล้วอ๋อตังค์ quick stack ไม่ได้ โดนซอมบี้โดไปเลยครับซอมบี้โดตังค์ได้ครับภาคนี้ นี่ครับ quick stack ไม่ได้นะตังค์ ต้องต้องจอดเข้าไปเองนะครับนี่ โอตีที่หนึ่ง นี่คือซอมบี้ธรรมดานะครับผมย้ำ ย้ำให้ฟังอีกทีครับ ซอมบี้ธรรมดานะครับตี โอ้ไอตัวนี้อ่ะที่ที่มัน มันฆ่าผมนะ pert กูไกด์เจฟฟรีย์เจฟฟรีย์นะครับเจฟฟรีย์ เจฟฟรีย์ขี้ปิบ ผมว่าผมสร้างบ้านแบบขัง เอ็น พี ซี ไม่ได้แล้วผมต้องสร้างแบบปล่อยให้ เอ็น พี ซี มันเดินมาช่วยผมนะครับ วีแม่ง แม่งแม่งแม่งโอ้โห ตีโคตรแรงนะครับมึงเป็นมึงเป็น มึงลาออกจากการเป็นซอมบี้เลยนะ ผมก็ใช้ดาบกากเองอะครับ โอเคนะครับผม นี่ดาบดีมาแล้วนะครับ โอ้โห ไกด์ ไกด์แม่ง เร็ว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 เกิดเกิดเร็วจะไปช่วยไกด์ซอมบี้โดตังนะครับ เฮ้ยอย่าเกิดตอนนี้เออ เฮ้ยมันสมจริงนะครับเวลาเราตีตัวตัวที่มันมีธนูแล้วมันธนู มีเศษธนูตกเลยนะครับ ทำรายละเอียดได้ดีนะครับเกมนี้ เอ็กเปิดโคตรยากเลย โอ้ เราต้องเก็บให้ได้ไอ้นั่นนะครับห้าสิบ silver นะครับเราจะได้อัญเชิญตลุกมานะครับ สังเวยเรียก เทพเจ้ามังกือ จงมา silver call silver con เก็บไปเร็วเก็บไปเก็บไปเร็วเร็วเร็วเก็บเก็บแล้วโอเค เก็บตังไปไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตอบตังเยอะ โอ้ยเชี่ยไกลไกลไกลจะตายแล้วไกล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 เดี๋ยวไป support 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 ไกลไกลเดี๋ยวไกลตาย support support มันจะละ ไกลไกลใกล้ตายแล้วมันจะแล้วมันยิงอยู่แถวแถวจุดเกิด เออผมเป็นตัวล่อให้ไกลนะครับ โอกาส drop เยอะนะครับเราจะได้ออกได้อาจจะได้ zombie arm ไม่ drop นะครับ เก็บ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  เก็บเก็บเก็บผมไม่ได้ไม่ทัน หนึ่งนะไกด์ไกด์ไกด์หนีไปเร็วไกด์ ไกด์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 เป็นตัวล่อให้กูหน่อย ไกด์เป็นตัวล่อให้มึงเนี่ยไกด์ไกด์ไกด์โอ้เก็บตังค์ทันนะครับ เฮ้ยไกด์ฆ่าได้ตัวหนึ่งนะครับฆ่าตัวถือมีดนะครับ เร็ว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 เกิดเกิดเร็วเดี๋ยวไกด์ตายไกด์แม่ง ดีตายซะตายซะซอมบี้งี่เง่า ตายซะซอมบี้งี่เง่านะครับ ไกด์ไกด์ ไกด์ช่วยกูด้วยไกด์เป็นตัวล่อให้กูหน่อยเดี๋ยวกูเป็นตัวล่อให้มึงเองมามา ไปเก็บไปเก็บไป ตังเก็บไปโอ้โหไม่ทันนะดูตังติดที่มือเลยเนี่ย แล้วโดนดูไปจากมือเลยเนี่ยอีนี่ใช่ไหมอีนี่ใช่ไหม กระรอกสีแดง มึงมันต้องสู้ตัวตัวแล้วล่ะ ต้องสู้ต้องสู้ตัวตัวสิกูบอกให้ตัวตัว ไก่ช่วยด้วยไก่ไก่ ไก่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  โอ้โหไก่จะตายครับ เล่นสาย melee แม่งเล่นสายแทงไม่ work ครับสำหรับ Expert Mode ช่วงแรกนี่แม่งแทงไม่ได้เลยครับ โอ้โห โอ้โห ตีมันตีระยะยาวไอ้ซอมบี้เนี่ยเจฟฟรีย์เหลือเท่าไหร่หกสามนะครับสี่ละ หกห้ายังเจฟฟรีย์ฮิวแล้วเจฟฟรีย์หกห้า ไอ้นี่ไฟนะครับ คีเกิดแล้ว เอาชีวิตรอดในคืนแรก เฮ้ยมันมาแล้วไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้โหดสุด ซิลเวอร์มานะครับตังซิลเวอร์ โอ้ โอ้โห นี่ครับมีดาวฟลอเรนสไตล์นะครับ ไกด์ก็จะตายครับดูดิไกด์เลือดเหลือแค่นี้เองครับยี่สิบสอง ต้องรีบไปหาไกด์นะครับ ไกด์ไกด์จะตายแล้ว โอ้ไกด์ฆ่ามันตายเกือบหมดโอ้โหจะจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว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 ก็เช้า แล้วก็เช้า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  เช้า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  pert ก๊อตโอเคทุบหลุมศพแป๊บยังไม่เช้านี่หว่า เช้าดิเช้าแล้วมันจะขึ้น achievement ด้วยนะครับ achievement เช้าครั้งแรกในชีวิตนะครับ เอาเลนมา จะได้ทำเป็นชุดนะครับ ฮีโมโกลบินโอเค เก็บตังค์แป๊บนะครับกี่บาทสิบเอ็ดโกมาได้สามสิบนะครับ สี่สิบแล้ว อีกไม่นานผมก็จะได้นั่นนะครับ ได้ห้าสิบโกนะครับจะได้ ปึ๊บนะครับสี่สิบเอ็ดนะครับเหลือเก้าโก โอ้โชคดีเก็บตังค์อยู่พอดีนะครับ ไก่ตายไปแล้ว ไปไปเถอะไอ้พวกเนี้ยนะครับ ผมนี่ตั้งชื่อ part เลยเอาชีวิตเอาชีวิตไม่รอดในคืนแรก เอาชีวิตไม่รอดในคืนแรกขุดหลุมศพตัวเอง ไก่ก็ตายไปแล้วนะครับ แม่งน่าน่าสงสารนะครับน่าสงสารมากนะครับ ไก่ที่น่าเศร้านะตอนนี้ผมสามารถผ่านคืนแรกไปไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ตื้อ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  ไม่ใช่ผมไปดูคลิปนี้มันมืดทั้งคลิปเลยนะครับผมผมนี่เครียดเลยถ้ามืดทั้งคลิป ชุดไม้แป๊บนะครับ โอ้ไอ้บ้า ลามมันจะมันจะตีเราก่อนนะครับ เรานี่มานะครับ กางเกงหนึ่ง defense เสื้อสองเราดูชุดไม้ดิกางเกงศูนย์เสื้อหนึ่ง เสื้อใช้ไหลเสื้อใช้สามสิบกางเกงใช้ไหลใช้ยี่สิบห้ากางเกงมาแล้วกันนะครับ กางเกงไม้เราศูนย์นะครับ พยายามพยายามจะถึกนะครับไปก่อนเอ้ยในนี้มันในตัวมันมีอะไร มันมียาอยู่นะครับสลามบางตัวมียามีของอยู่ข้างในนะครับ อาจจะมีเทเลเบตซ่อนอยู่ก็ได้นะครับหรืออาจจะมีดาบเฮาแมนนะหรืออาจจะมีเหมียวมือซอสนะครับ มันก็เมาแล้วครับผมนี่เมาเลย ดูหมวกดีกว่านะหมวกนี่ไงครับหมวก จึ๊บนะครับได้หมวกมาแล้ว อ่าตอนนี้ผมสามารถผ่านคืนแรก โอ้นี่เก้ามิลลีนะครับ cactus sword เราใช้ cactus sword ดีกว่านะครับ หุยหุยโอ้ยใหญ่กว่าด้วยนะครับเฮ้ยแรงกว่านะครับเยส เย่นะครับดีดีดี เร็วกว่าด้วยนะครับ fast speed อันนี้ very fast speed ครับแต่ลบแปด speed โอ้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ดาบ อันนี้ fast speed นะครับอันนี้ average นี่ weak นะครับไม่เอาใช้เนี้ยดีแล้วนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ craft นะครับไอ ไอ ดาบดาบเนี่ยดาบแคคตัสนะครับ ได้ยินเสียงเมาส์กันมันเลยดีครับเออ เฮ้ยไปเลยอิชะอิชะ อิชา มาผมวางไมค์ใกล้เมาส์นะครับมันก็เลยได้ยินเสียงดังนะครับ โอเค มา จึบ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  อีนี่มาอีกแล้วนะครับ ยังจะฝนตกอยู่เนาะ จึบนะครับ หาประตู มาครึ่งโลกไปใหญ่ เราก็เลยจะก้อนประตู ก็ part นี้ก็ขอจบการเพียงแค่นี้นะครับ ก็ part นี้ก็ไม่มีอะไรมาก เอาชีวิตรอดในคืนแรก ในโหมดที่โคตรของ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 โคตรยากนะครับ ยากที่สุดใน Terraria นะครับ ชื่อโหมด โอเคนะครับ ก็ซีรีส์ Terraria Expert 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 เปิดเปิดเปิด Expert Expert X Expert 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 ก็ขอจบกันในใน part แรกนะครับ ก็ ผมคงไม่พูดคำ Expert Expert ทุกคลิปนะครับ ดูดี live stream พี่ไซมาไหมแม่งพลาดไปคราวที่แล้วนี่ผมร้องไห้ครับเนี่ย แป๊บหนึ่งมีลม เย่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  save คิวนะครับ save n คือ save n es ไม่พลาด ไม่พลาด ไม่พลาดนะครับ ไม่พลาดนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้ผมก็จะไปเดินเล่นแล้วก็อัพคลิปนี่ครับ นี่ครับอัพคลิปนะครับ